กรรมเสริมประสบการณ์ การปลูกต้นข้าว หน่วยต้นไม้ที่รัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆคะสัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยเรื่องต้นไม้นะคะ แล้วทีนี้เราเรียนรู้ไปแล้วว่าอุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้มีอะไรบ้าง อ่า เด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ที่สำคัญก็คือมีพลั่วตักดิน อ่า อันนี้เรียกเสียมนะคะ มีดินค่ะ นี่ดินเห็นไหมคะดิน มีกระถาง กระถาง แล้วอันนี้มีเมล็ด วันนี้สิ่งที่เราจะมาปลูกกันนะคะ คือข้าว ข้าวนี้คุณครูแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ตัดก่อน นี่นะคะในกระถาง นี่ต้องตักดินใส่กระถาง ส่องตรงมากระถาง อ่า แล้วต้องตักดินใส่กระถาง เห็นไหมคะ ถอยไปหน่อย เห็นหน้าแม่ด้วย <laughs> เราต้องตักดินใส่กระถางนะคะ เด็กๆ ประมาณนี้นะคะ นี่ ดิน เด็กๆเห็นดินไหมคะ อ่า พอเราได้ตักดินใส่กระถางเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อันดับต่อไปค่ะ เราก็ต้องขุดค่ะ ขุดให้กระถางมันเป็น เป็นอย่างนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่เราก็เอาจิ้ม แล้วเราก็เอาเมล็ดข้าวที่เราแช่น้ำไว้ นี่เด็กๆดูนะคะ แล้วก็ปลาปลูก เห็นไหมคะ เอามาใส่ ปั๊บ อย่างนี้ค่ะ ลำดับต่อไปเราก็จะกลบ คุณครูกลบเนาะ คุณครูมีดินเยอะ คุณครูก็จะเอาดินกลบไปเลย นี่ แค่นี้เองค่ะ เราก็ปลูกพืชเสร็จแล้ว ปลูกเราก็ได้ปลูกเมล็ดข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ เราต้องหมั่นรดน้ำ แล้วก็ถ้ามีหญ้าอย่างเงี้ยเราก็ถอนนะคะ อ่าเด็กๆขาอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณครู Kwan ja มีเมล็ดข้าวนะคะ ใส่ถุงไปให้เด็กๆนะคะ พร้อมคุณครูจะเอาแก้วให้เด็กด้วยหนึ่งใบ เพื่อที่ว่าจะให้เด็กๆไปปลูกที่บ้านนะคะ ว่าโอเคค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอตอนเด็กทำกิจกรรมแล้วส่งมาให้คุณครูในไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ